สวัสดีครับ jnkpowertoolsonline.com วันนี้ขอนำเสนอเครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำ 3 มอเตอร์ ยี่ห้อ THUNDER POWER รุ่น TD-VC80 ความจุถัง 80 ลิตร กำลัง 3,000 วัตต์ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆของทางร้านนะครับ ยังไงเราไปลองดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ครับ เครื่องดูดฝุ่น THUNDER POWER รุ่น TD-VC80 นะครับ ตัวนี้จะความจุถังอยู่ที่ 80 ลิตร เป็นถังสแตนเลสนะครับ มี 3 มอเตอร์ กำลังมอเตอร์ 3,000 วัตต์ ไฟ 220 โวลต์นะครับ สายไฟยาวที่ให้มาจะยาวอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ เสียบปลั๊กธรรมดาได้เลย สวิตช์จะแยกกันมา 3 ชุดนะครับ ก็คือจะมี 3 มอเตอร์ เปิดแยกกันได้นะครับ จะเปิดแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเปิดตัวเดียวก็กินแค่1,000 วัตต์ ด้านล่างของถังดูดฝุ่นเนี่ยนะครับ จะมีล้อมาให้ทั้งหมด 4 ล้อนะครับ ก็เข็นได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีสายดูดสีเทาตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้ามจับ ด้ามยืดตัวนี้จะยาวอยู่ที่เมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็สายดูดให้มายาว 2 เมตร ตัวนี้จะเป็นหัวดูดฝุ่นแบบมีแปรงด้านหน้านะครับ ก็คือเอาไว้กวาดฝุ่นมาเพื่อให้เข้าช่องดูด เราตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมนะครับ ดูดฝุ่นดูดน้ำได้ ใช้ในงานอุตสาหกรรม ใช้ในงานคาร์แคร์ได้นะครับ ใช้ในงานต่างๆที่เราจะใช้ดูดฝุ่นดูดน้ำครับ ดูด vacuum ต่างๆครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะทำมาได้ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย drain น้ำทิ้งนะครับ ในกรณีที่เราดูดน้ำนะครับ ก็ตัวนี้เอาไว้ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้จะมีจุกปิดอยู่ เวลาเราดูดน้ำเราต้องเอาตัวกรองในถังออกก่อนนะครับ ตะกร้ากรอง อันนี้จะเป็นอุปกรณ์หัวที่มาพร้อมกับชุดนะครับ จะมี 4 แบบ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละแบบเนี่ยลักษณะการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มแบบที่ 1 เลย ตัวนี้จะเป็นหัวดูดฝุ่นนะครับ ที่มีแปรงมาด้วยนะครับ จะมีแปรงทั้งบนทั้งล่างนะครับ จะมีแปรงกวาดฝุ่น หัวดูดนะฮะ อันนี้จะสาธิตให้ดู ก็ดูดฝุ่นทั่วไปเลยนะครับ ดูดตามพื้นตามอะไร พื้นที่กว้าง ตัวนี้จะเหมาะกับพื้นที่กว้าง เอาไว้ดูดฝุ่นพื้นที่เยอะๆ อันนี้ดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำตัวนี้จะเป็นยางปัดน้ำนะครับ ก็เหมือนกันทำงานลักษณะเดียวกัน อันนี้เราสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าสมมติเราจะดูดน้ำบนกระจกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่หรือจะไปดูดน้ำโดยตรงที่พื้นเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับการดูดน้ำต้องเอาตะกร้ากรองฝุ่นออกก่อนถึงจะดูดน้ำได้ อันนี้แบบที่ 3 จะเป็นหัวกลมจะมีแปรงขัดด้วยนะครับเราขัดไปดูดไปได้นะครับ ก็จะใช้ในเคสงานดูดน้ำก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไว้ดูดฝุ่นก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยจะเป็นหัวกลมอันนี้จะไม่ได้ต่อกับด้ามยืดนะครับจะต่อกับสายโดยตรงเลย นะครับ อันนี้แบบที่ 4 จะเป็นหัวแคบนะครับเอาไว้ ดูดพวกขี้ฝุ่นตามซอกต่างๆซอกรถใต้เบาะ หรือพื้นที่เล็กๆกันนะครับ อันนี้ลองสาธิตคร่าวๆให้ดูนะครับก็นี่ดูด ผ่านจุด ซอกเล็กๆ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเครื่องให้ดูนะครับว่ากำลังดูดทั้ง3ระดับจะเป็นยังไง นะครับ เราจะไม่ต่ออุปกรณ์ใดๆนะฮะอันนี้ เปิดตัวที่1อันนี้ครับค่อนข้างจะดูจากการดูดที่มือนะครับและเสียงของกำลังเครื่อง อันนี้เปิดตัวที่2กำลังก็จะแรงขึ้น นะครับ อันนี้ตัวที่3ถ้า3ตัวนี้ก็คือกิน 3,000 วัตต์นะครับ2ตัวก็กินแค่ 2,000 1ตัวก็กิน 1,000 อันนี้เราจะปิดตัวไหนก็ได้นะครับมันไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเรียงลำดับกันนะฮะเราจะเปิดตัวแรกปิดตัวที่2เปิดตัวที่3แล้วแต่สะดวกเลย ครับ อันนี้เรามาลองดูดสิ่งของให้ดูอันนี้สมมุติว่ามันเป็น สิ่งสกปรก นะครับ ก็กำลังดูดค่อนข้างแรงนะครับ เรื่องของการเคลื่อนย้ายเห็นใหญ่ๆแบบนี้ นะครับการเคลื่อนย้ายไม่ลำบากนะครับก็ ท่านสุภาพสตรีก็เข็นทำความสะอาดได้ ใช้งานเพียงคนเดียวได้นะครับ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe นะครับถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ เราจะทิ้งรายละเอียดไว้ท้ายคลิปนี้นะครับยังไงคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ